เรียนเรียนเล่นเล่นไม่เป็นที่
สวัสดีค่ะคุณวิทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
สวัสดีค่ะครูเยลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมดค่ะ
สวัสดีค่ะครูเบียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะครูเจี๊ยบค่ะ เด็กๆคะเราใกล้จะพบกันแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะว่าโรงเรียนเราอนุบาลมณีรัตน์เราเรียนกันเป็นโครงงาน เอ๊ะโครงงานมาจากไหนนะคะครูเจี๊ยบ
โครงงานก็คือเป็นสิ่งที่เด็กๆสนใจมากที่สุดค่ะ เป็นการสำรวจสิ่งของรอบๆตัวเรา และรอบๆบ้านของเด็กๆค่ะ
ค่ะ เด็กๆคะเด็กๆเข้าใจคำว่าสำรวจไหมคะสำรวจก็คือการที่เด็กๆไปสืบเสาะหรือว่าสังเกตบริเวณรอบๆบ้านของเด็กๆนั่นเองค่ะ
จากการที่คุณครูเจี๊ยบและคุณครูอีได้พูดไปแล้วว่า การสำรวจหรือสังเกตหมายถึงสิ่งที่เราเนี่ยไปสืบเสาะหรือว่าค้นหาสิ่งที่เด็กๆสนใจมากที่สุดใช่ไหมคะ สิ่งที่เด็กสนใจมากที่สุดอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตก็ได้นะคะ สิ่งมีชีวิตก็คือ เป็นสิ่งที่หายใจได้ แล้วก็เคลื่อนไหวได้ค่ะ แล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ครูเบียร์กับครูมดนะคะมาบอกเด็กๆไปแล้วนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปสำรวจบริเวณรอบๆโรงเรียนกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เอ๊ะคุณตาทำอะไรอยู่คะ
ค่ะคุณอีท คุณตากำลังสนใจปลาคาร์ฟอยู่เลยอะค่ะคุณอีท
เอ๊ะทำไมล่ะคะคุณตา
ปลาคาร์ฟมันสวยมากเลยอะคุณอีทแล้วก็มันก็ตัวใหญ่ด้วยค่ะ
ว้า วเอ๊ะคุณตาคุณตาคิดว่าปลาคาร์ฟเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
ปลาคาร์ฟนี่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคุณอีทเพราะว่าเขาว่ายน้ำได้นะคะ แล้วเขาก็เจริญเติบโตตัวใหญ่ขึ้นมาได้ด้วยค่ะคุณอีทและคุณอีทนะคะสนใจอะไรอะคะคุณอีท
คุณอีทนะคะคุณสนใจต้นกล้วยไม้มากเลยค่ะคุณตา
ค่ะทำไมคุณอีทถึงสนใจต้นกล้วยไม้ล่ะคะ
อ๋อเพราะว่ามันสวยนะคะคุณตาแล้วมันก็เจริญเติบโตได้ด้วยค่ะ
อ๋อคุณอีทคิดว่าต้นกล้วยไม้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตล่ะคะ
อืมน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะคุณตาเพราะว่ามันอ่ะเติบโตได้แล้วก็โตขึ้นได้ค่ะแต่ว่ามันมีพิเศษอย่างหนึ่งนะคะคุณตาคุณตาทราบไหมคะ
คืออะไรอะคะคุณอีท
มันน่ะเจริญเติบโตได้นะคะมันเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ว่ามันอ่ะเคลื่อนที่ไม่ได้ค่ะคุณตา
อ๋อค่ะ
ครูเยลกำลังทำอะไรอยู่คะ
ครูเยลกำลังดูเต่าอยู่ค่ะครูเจี๊ยบ
ทำไมครูเยลถึงชอบดูเต่าคะ
เพราะว่าเต่ามันน่ารักค่ะแล้วมันเป็นสิ่งมีชีวิตมีตั้งสี่ขานะคะครูเจี๊ยบลองดูสิคะ
เต่าสวยมากเลยค่ะครูเยลครูเจี๊ยบก็ชอบเหมือนกันนะคะครูเยล
ทำไมครูเจี๊ยบถึงชอบเต่าล่ะคะ
เพราะว่าเต่ามันว่ายน้ำได้ค่ะ
เด็กๆมาดูเต่ากันค่ะ
นี่เต่าของเราค่ะ
อะไรนะ
เอ๊ะครูมดวันนี้ครูมดมาทำอะไรตรงนี้เหรอคะ
อ๋อครูมดมาสำรวจสิ่งที่ชอบค่ะ
เอ๊ะแสดงว่าครูมดชอบชิงช้าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะครูมดชอบเล่นชิงช้ามากๆเลย
เอ๊ะแล้วชิงช้าเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตคะ
ครูมดคิดว่านะคะชิงช้าคือสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เพราะว่าไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ แล้วก็เจริญเติบโตไม่ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ เอาแต่คุณครูเบียร์คิดว่าชิงช้านะคะ มันเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะว่ามันเคลื่อนไหวได้ค่ะ
อ๋อ การที่ชิงช้านะคะ เคลื่อนไหวได้นะคะ เราต้องแกว่งแบบนี้ค่ะครูเบียร์ลองไหมคะ
ลองค่ะ
ไปกันเลย
ไป
ครูเบียร์มาทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ
อ๋อครูเบียร์มาสำรวจค่ะ แล้วก็มาเจอกับลูกบอลค่ะ
เอ๊ะครูเบียร์ชอบลูกบอลเหรอคะ
ก็ชอบนะคะคุณครูมดลูกบอลเนี่ยนะคะ เป็นทรงกลมแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เอาไว้ใช้เวลาที่เราอยากเตะบอลค่ะ หรือเราจะเอามาออกกำลังกายอย่างอื่นก็ได้ด้วยนะคะ
งั้นครูมดขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณมด
เออแล้วครูเบียร์คิดว่าลูกบอลเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ
เป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าลูกบอลนะคะ หายใจไม่ได้ค่ะ แล้วก็เจริญเติบโตไม่ได้ด้วย แล้วก็กินอาหารไม่ได้ด้วยนะคะคุณมดแถมยังเคลื่อนไหวเองไม่ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้รู้จักทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตกันไปแล้วว่าแต่เราจะไปทำอะไรกันต่อคะครูเบียร์
เอ๊ะเราไปส่งต่อให้คุณครูเยลดีไหมคะ เด็กๆ อยากเจอกับคุณครูเยลไหมคะ เรามาดูซิว่าคุณครูเยลจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำดีไหมคะ
ค่ะ
ไปกันเลย เย้
หลังจากที่เด็กๆ ได้ไปสำรวจบริเวณรอบบ้านแล้วนะคะ มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ วันนี้ครูเยลมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้ลองทำด้วยค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ กระดาษหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็ดินสอหนึ่งแท่งค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้ครูเยลจะมาสอนเด็กๆ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการพับกระดาษนะคะ นี่นะคะ เด็กๆพับครึ่งกระดาษนะคะ ให้ได้ลักษณะเป็นสองส่วนนะคะ แล้วก็กรีดลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เปิดขึ้นมาค่ะ แล้วเรามาลองนับกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ส่วน หนึ่ง สอง เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีทั้งหมดสองส่วนค่ะ
หลังจากที่เด็กๆแบ่งกระดาษเป็นสองส่วนแล้วนะคะ ส่วนที่หนึ่งให้เด็กๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ ลองเขียนนะคะ สิ่งที่มีชีวิตค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ เด็กๆลองค่ะ นี่นะคะครูเยลจะวาดเต่าค่ะ คือสิ่งที่มีชีวิตนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะใบงานของครูเยลสวยไหมคะ นี่ครูเยลวาดสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะแค่เด็กๆอยากให้ใบงานของเด็กๆสวยงามนะคะระบายสีเพิ่มเติมให้สวยงามได้เลยค่ะ และเด็กๆอย่าลืมส่งใบงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าน่ารักขนาดไหน วันนี้ครูเยลลาไปก่อน พบกับกิจกรรมในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จบแล้วนะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะ